สวัสดีครับ เจอกันอีกวิดีโอหนึ่งนะครับเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นการเล่นในลักษณะของการเล่นไม่มีดนตรีนะครับ ก็คือการเล่น เพียวๆ หรือเล่นลักษณะแบบนี้ภาคอีสานเขาเรียกเล่นในดอกนะครับ ก็คือไม่ต้องมีดนตรีนะครับ เล่นตามอารมณ์ประมาณนี้ จริงๆมันเป็นสำเนียงของกลุ่มที่มันเป็นลายลูกน้อย หรือ อีก ในนามหนึ่งก็คือลาย ล้อบ้านนะที่เขาใช้กันนะครับ แต่ว่าผมเล่น โน้ตน้อยนะเมื่อกี้โน้ตน้อยๆนะครับ ให้ อาจารย์ใหม่ๆที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ในการหัดเล่นพิณเนี่ยไป ลองเล่นดูนะครับประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของการเล่นเมื่อกี้มันเป็นการเล่นลักษณะของคลิปคล้ายๆกับคลิปที่ผมเคยทำมาแล้ว ก็คือคลิป การเล่นเล่นในดอกนะครับ การเล่นในดอกก็คือการเล่นเปล่าๆภาษาอีสานเขาเรียกในดอก ก็คือเล่นไม่ต้องมีดนตรีนะครับ คล้ายๆกินข้าวในดอกเนี่ยเขาเรียกว่ากินข้าวเปล่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคลิปก่อนหน้านั้นก็ไปย้อนไปดูได้นะครับ ประมาณในดอกในดอกนี่แหละนะครับ ผมเคยทำมาแล้ว แต่ว่าผมทำไม่แน่ใจว่าทำตรงช่องไหนของ ของคอพิณก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะต้องต้องย้อนไปดูนะครับ แต่คลิปนี้เราจะเล่นช้าๆนะครับ เล่นช้าๆให้ดูนะครับ เล่นช้าๆให้ดูเอาแบบนี้ไปเล่นก็ได้นะครับสำหรับอาจารย์ญาติพี่น้องใหม่ที่ยังเล่นลายที่มันต่อเนื่องมากมายหลายแบบ หรือว่าซับซ้อนยังไม่ได้ก็ใช้วิธีการ ใช้วิธีการเล่นเปล่าๆไว้ก่อน มันก็ถ้าเล่นคล่องมันก็เพาะได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่เพาะ แม้ว่าจะไม่มี sound ดนตรีก็ตามก็เพาะได้ แต่บางที sound ดนตรีถ้าเราเล่นไม่คล่องหรือว่าเล่นไม่เก่ง เราไปใส่ sound ดนตรี แม้ว่าจะดนตรีเพราะแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราเล่นไม่ดี มันก็ไม่เพราะได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนี่ผมว่าเลือกเอาที่เล่นแบบไม่ต้องมีดนตรีดีกว่า มันจะได้ ได้ยินได้ยินเสียงของพิณชัดเจน แล้วก็เขาเรียกว่าความ ละเอียดมันจะละเอียดมากกว่าเล่นใส่ดนตรีนะครับ เพราะเล่นใส่ดนตรีบางทีดนตรีมันกลบ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงพิณที่ มีข้อผิดพลาดนะครับ เพราะว่าดนตรีมันกลบอยู่ เราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่การเล่นแบบนี้ถ้าเราเล่นแบบนี้คล่องแล้วเนี่ย เอาไปเล่นใส่ดนตรีมันก็จะ มันก็จะไม่อ่ามันก็จะพลาดน้อยนะครับ เพราะว่าเราคล่องมือแล้วจากการเล่นในดอกหรือเล่นเปล่าๆนั่นเอง เอามาดู อ่าตรงนี้เลยนะครับ ผมเล่นที่ช่อง ผมเล่นที่ตัว ซอนกับลานะครับซอนกับลาตรงนี้นะครับ ช่องสิบกับช่องสิบเอ็ดนะครับแรกเลยนะแรกเลยก็ไล่ลงไปเรื่อยนะครับ อาจารย์ดูนะครับอาจารย์ดูช้าๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้บอกโน้ตนะ หรือเอากล้องใกล้ดีกล้องใกล้ดีกว่านะเพราะว่ามันห่างอ่ะเดี๋ยวมาดูกล้องใกล้ๆดีกว่า อาจารย์จะเห็นคอพินนะครับก็คือเราจะเล่นช่องนี้ ช่องที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับสิบ สิบเอ็ดนะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ลงไป เอาใหม่สามสี่ ตั้งคีย์เป็นคีย์ A minor นะครับหรือใกล้เคียงนะครับหรือใกล้เคียง แต่จะให้มันห่างกันมากนะครับมันเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็คือมันอาจจะเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ของผมเองก็ ตั้งไว้ นานแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าตรงหรือเปล่าด้วยซ้ำไปแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเล่น อ่ามันก็ถ้าเล่นประมาณนี้มันก็ใกล้มันก็พอได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมา เริ่มต้นกันเลยนะครับ คีย์ A minor นะครับแล้วก็มาเริ่มต้นที่ช่องสิบกับช่องสิบเอ็ดนะครับ ฟังสำเนียงก่อนแล้วค่อยมาดูช้าๆนะครับ ถ้าลงโน้ตโน้ตทันนะครับ ลงโน้ตให้ได้ ก็อย่าลงโน้ตถ้าลงไม่ได้จะทำช้าๆให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งครับสะดุดนิดนึงเมื่อกี้ งงงง เอาใหม่ครับ อ่ะมาดูช้าๆนะครับดูช้าช่องที่ ถ้าเสียงดัง ถ้าเสียงนี้ตึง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 นี่ฮะบอกทุกคลิปเลยนะครับถ้าเล่นประมาณนี้ผมจะบอกว่านี่คือสายเปล่านะครับสายสองเปล่า มันจะสลับกันไปมันจะเล่นตามกันไปเรื่อยนะครับสายสองเปล่า ก็คือถ้าเป็นคีย์ A minor ก็คือเสียงลานั่นเองนะครับ เริ่มครับช้าๆนะครับเก้าสิบ อ่าสิบสิบเอ็ดไม่ใช่เก้าสิบ ช่องสิบช่องสิบเอ็ดนะครับ นะครับสองครั้ง อย่างละสองครั้ง แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ สองครั้งครับ นะครับแตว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 นะครับ เอาใหม่ นะครับ แล้วก็มา สองครั้งเหมือนกัน แล้วก็กลับไปเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ อืมตรงนี้เป็นทำเป็นเป็นปกตินะครับลงไปปกติไม่มีอะไร แต่ที่เราเล่นคือสลับไปสลับมาคือตรงนี้นะครับกลับไปกลับมาอ่าเริ่มช้าอีกรอบนึงครับ อาจจะช้าอีกรอบนึงนะเพื่อที่จะดูรายละเอียดนะครับ อันนี้จะมีตอน ลงอย่างนี้ก็ได้ครับหรือ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าแต่เราให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับก็คือตรงที่ไล่ ก่อนที่จะลงนะครับ อ่าช้าๆสุดท้ายนะครับ อ่าหรือ ก็ได้นะครับเพราะว่าใส่ตึงเมื่อกี้มันสับสนนิดนึงนะครับมันจะ อ่าถ้าไม่ฝึกให้คล่องเนี่ยมันก็จะพลาดได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ วิดีโอนี้จะว่ายากก็ยากนะจะว่าง่ายก็ง่ายมันไม่ มันไม่ยากไม่ง่ายนะครับประมาณกลางๆประมาณนี้ ก็น่าจะพอได้นะครับค่อยๆแกะดูก็แล้วกันนะครับแกะตามมือ ตามที่ผมเล่นเป็นตัวอย่างนะครับในฐานะที่เราเป็นญาติพิณหน้าใหม่หรือว่าเป็นมือใหม่เหมือนกันก็ค่อยๆทำนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะมาฝากเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ